สุดยอดแฟรนไชส์ที่เลือกลงทุนได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ตัวเลขผู้สูงวัยทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สูงอายุรวมกว่า สิบสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็น สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด โดยถ้าแบ่งตามช่วงวัยอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี มีจำนวนมากที่สุดคือ หกล้านแปดแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อย คน คิดเป็น ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี มีจำนวน สามล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปมีจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็น สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และหากมองดูตัวเลขในเขตกรุงเทพและเมืองใหญ่ๆต่างจังหวัด มีสัดส่วนผู้สูงอายุที่มากถึง หกสิบ ปีขึ้นไปประมาณ หนึ่งล้านคน โดยผู้สูงวัยที่มีอาการเจ็บป่วยไม่สามารถดูแลตนเองได้ มีอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรผู้สูงวัย หรือคิดเป็นตัวเลขประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คนทั่วกรุงเทพ ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นชัดเจนว่าธุรกิจดูแลผู้สูงอายุกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก สอดคล้องกับสังคมผู้สูงวัยที่นับวันจะมีตัวเลขมากขึ้น อย่างไรก็ดีสิ่งที่หลายคนยังกังวล แม้อยากลงทุนกับธุรกิจนี้แค่ไหน แต่ติดว่าไม่มีประสบการณ์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร รวมถึงไม่มีความชำนาญในการบริหารจัดการ ไม่รู้จะหาบุคลากรที่มีคุณภาพได้จากที่ไหน โดยเหตุนี้บ้านธรรมชาติ by Chersery Home จึงเป็นแฟรนไชส์ที่พร้อมตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี สมกับสโลแกน บอกรักผู้สูงวัย เชื่อใจให้เราดูแล ที่ปัจจุบันได้ขยายสาขาทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการพัฒนารูปแบบบริการใหม่ๆให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าได้อย่างสูงสุด ลงทุนกับบ้านธรรมชาติ by Chersery Home ดีอย่างไรทำไมถึงคุ้มค่า นายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติหมอเก่ง ซี อี โอ โรงพยาบาลผู้สูงอายุ Chersery Home International และเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์บ้านธรรมชาติ by Chersery Home มองว่ากลุ่มลูกค้าหลักของ Chersery Home แบ่งเป็น สอง กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มผู้สูงวัยที่ต้องการฟื้นฟู ต้องการได้รับการรักษาอย่างมีระบบและการดูแลอย่างต่อเนื่องใกล้ชิด สอง กลุ่มผู้สูงวัยที่จำเป็นต้องไปฟื้นฟูต่อที่บ้าน แต่ทางบ้านไม่มีทักษะอุปกรณ์ไม่มีความพร้อมในการดูแล การันตีว่าคนลงทุนคุ้มค่ามาก และทุกคนสามารถเลือกลงทุนได้ไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ เพราะมีทีมงานคอยสนับสนุน และพร้อมดูแลผู้ลงทุนอย่างดี โดยมีจุดเด่นที่น่าสนใจได้แก่ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการบริการที่ย่อมเยาวกว่า แต่ได้รับการดูแลผู้สูงวัยตามมาตรฐานเดียวกันกับ Chersery Home International สอง เป็นการอัปเกรดและเพิ่มมูลค่าพื้นที่ให้สามารถสร้างรายได้ โดยพื้นที่เริ่มต้นสำหรับเริ่มต้นธุรกิจประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา สาม ผู้ลงทุนสามารถดูแลผู้สูงวัยในบ้าน และยังสามารถดูแลผู้สูงวัยภายในชุมชนสร้างรายได้เป็นอย่างดี สี่ เป็นธุรกิจที่สามารถส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้ มีอนาคตไกล ห้า เป็นธุรกิจที่พร้อมสร้างรายได้ต่อเนื่อง ไม่มีตกกระแส สัมพันธ์กับตัวเลขผู้สูงวัยที่ในประเทศเพิ่มมากขึ้น ต่อเนื่องในประเทศและต่างประเทศ หก ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ เพราะมีทีมงานมืออาชีพสนับสนุนอย่างครบวงจร ทั้งการวางระบบและบุคลากร เจ็ด มีโอกาสขยายกิจการและเติบโตเพิ่มมากขึ้น สอดคล้องกับสังคมผู้สูงวัยที่เติบโตได้อีกมาก บ้านธรรมชาติ by Chersery Home พัฒนารูปแบบการบริการอย่างต่อเนื่อง ด้วยความที่เข้าใจปัญหาของลูกค้าเป็นอย่างดี และมองว่าผู้สูงอายุมีปัญหาที่หลากหลาย ดังนั้นบริการจึงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีหลายบริการที่น่าสนใจได้แก่ หนึ่ง Harmoni Home Care เป็นบริการรับส่งผู้สูงวัยตามมาตรฐานสากล ทั้งตัวรถและการออกแบบเพื่อการเคลื่อนย้ายอย่างถูกต้องตามหลักการที่เน้นความปลอดภัย สะดวกสบาย และมีระบบ Smart Transportation System ที่เพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้น รวมถึงมีพนักงานขับรถที่ผ่านการอบรมมาตรฐานความปลอดภัยและการเคลื่อนย้ายมาให้บริการด้วย สอง Daycare Service เป็นบริการสำหรับผู้สูงอายุแบบมาเช้าเย็นกลับ โดยให้บริการด้านกิจกรรมที่น่าสนใจและสันทนาการที่เหมาะสม รูปแบบการให้บริการคือ ดูแลผู้สูงวัยระหว่างวัน โดยทีมสหวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และนักสันทนาการ บริการดูแลจัดอาหารว่างให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละบุคคล โดยทีมงานโภชนาการ เพื่อผู้สูงวัยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขเสมือนกับการได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน และช่วยลดความกังวลของลูกหลานที่ต้องการฝากบุคคลอันเป็นที่รักให้ช่วยดูแล สาม บริการผู้สูงวัยพักฟื้นหลังติดโควิด สิบเก้า ให้บริการผู้สูงวัยที่มีปัญหาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเน้นการพักฟื้นหลังการหายป่วย ข้อดีของการบริการนี้คือ ลดภาวะแทรกซ้อน ลดความเสี่ยงการเป็นลองโควิด เน้นออกกำลังกาย กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ออกกำลังกายปอดและหัวใจ โภชนาการเน้นพรีไบโอติกที่ดีต่อสุขภาพ โปรแกรมกายภาพฟื้นฟูตรงจุด ทั้งนี้บ้านธรรมชาติ by Chersery Home เป็นงานบริการภายใต้มาตรฐาน เอ เอ ซี ไอ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากล ให้การบริการด้านสุขภาพ และการปรับปรุงความปลอดภัย ความสุขสมบูรณ์ คุณภาพชีวิต การันตีความปลอดภัยการบริการให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการ อัปเดตสาขา ห้า แห่งในปัจจุบัน และพร้อมขยายสาขาทั่วประเทศ เป้าหมายของบ้านธรรมชาติ by Chersery Home คือการต้องการเป็น Nursing Home ที่เข้าถึงชุมชนได้มากขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล และทำให้ผู้สูงอายุเองมีความสุขด้วยเช่นกัน ปัจจุบันมี ห้า สาขาได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลผู้สูงอายุ Chersery Home International สอง ศูนย์ส่งเสริมและฟื้นฟูผู้สูงวัย The Citizen จรัญ สิบสาม ราชพฤกษ์ สาม บ้านธรรมชาติ by Chersery Home สาขาพระรามสอง บางบอน สี่ บ้านธรรมชาติ by Chersery Home สาขาแบริ่งสมุทรปราการ ห้า บ้านธรรมชาติ by Chersery Home สาขาแจ้งวัฒนะ สิบเก้า เปิดเป็นทางการประมาณสิงหา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก บ้านธรรมชาติ by Chersery Home ยังถือเป็นธุรกิจผู้สูงวัยอันดับแรกๆที่พร้อมขยายสาขาในรูปแบบแฟรนไชส์โดยได้รับความร่วมมือจากธุรกิจประกันชีวิตจากหลากหลายบริษัทที่สามารถเบิกจ่ายสิทธิประกันสุขภาพได้จึงเป็นการลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่พร้อมให้ผู้สูงวัยสามารถได้รับการดูแลอย่างถูกต้องการฟื้นฟูที่ช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถือเป็นธุรกิจที่มีอนาคตสดใสเหมาะกับการเลือกลงทุนในยุคนี้อย่างมากสำหรับผู้สนใจและต้องการลงทุนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด